ว้าว เอาเอา เอา เอาเอา ตัดผมเปล่า <laughs> เอ้ยเดี๋ยวเจอชิโกโนะนักเล่มผม เขาตีกันเราไม่แคร์เราตัดผมดีกว่า ตัดไป หล่อละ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  นะมึงก็ไล่ต่อไป ทำ <laughs> เฮ้ยโดนฝาแฝดตัวเองตัดผมก่อนเลย อย่าบังคับน้องพี่อย่าเล็มผมให้ทุกคน แม่ง เฮ้ what the hell อะไรวะเนี่ย วู้ วิ่ง อ้าวเฮ้ยไปไหน เอา ชี้ เอา เฮ้ย เฮ้ยลาช็อต กินกันเลยกินนิ่มกินนิ่ม มึงอะไรต่อไป อะไรต่อไป จุ้งลายต่อไป ชิโกโนะมาแล้วนะ
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ตัดผมเปล่าเบคอนเอ้ยเอาละล่ะแต่พี่เล็มให้น้องเอง รู้สึกว่าน้องไม่ค่อยชอบผมตัวเองสักเท่าไหร่แต่พี่จะจัดทรงให้ใหม่ อ่ะดูสิ โอ้ถอดหัวด้วยน่ากลัว รอละ ไปมันก็ลายต่อไปอ่ะ อุ้ยเฮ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 ้ยชี้ อย่า โอ้ เอ้ย เอ้ย อืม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  เอา ในจริงก็มาหาข้า ข้าแปลงร่างแล้ว โดน skill ปัญญาอ่อนเข้าไป แค่นี้ก็ตายละ โกงด้วยท่านี้ ไม่เหลือซากไอ้นาง โมโห ไปแล้วจ้า bye bye ไปตามมาข้าง มาดิ สักทีสักที ตา เฮ้ย นั่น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  โอ้ โอ้มันถึงจะตายโอ้น่าทิ่มเลย เออ combo basic เหมือนกันไอ้น้อง ชี้เอาไม่โดน งั้นก็ลายต่อไปไอ้กระบอง โอ้โดนด้วย อ๋อ อืม อืม อืมอะไรวะเนี่ย โอ้ยข้างเลย เฮ้ยเขาดูแหลก เดี๋ยวหนึ่งต่อดีกว่า Come mama come to mama เอาแล้วล่ะพร้อมหัวโล้นหรือยังวะ ตัดผมเลย ตบด้วย <laughs> มา มึงไม่มีผมนี่ เอ้ยเอาแล้วล่ะหัวโลน เดี๋ยวจะตัดให้มีผมเองเดี๋ยวพี่จะงอกให้เดี๋ยวพี่จะปลูกผมให้น้อง <laughs> มาเลย Give me good one โอ้ยเป็นไงสุดยอดเปล่า พี่ชายชอบเปล่า โอ้พี่ผมแกส่งให้ได้นะอย่าทำอะไรผมเลยขอร้อง โอ้ยจริงไม่จริง มาแก้ทรงมาแก้ทรงดีๆมา God damn โอ้ยแม่งเอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้โอ้ อ๋อ มันยังตีกันไม่เลิกอีกเหรอวะตรงนั้นน่ะเฮ้ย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 อันนี้แม่งไปเก็บซากเอ้ยแปลงร่างเฮ้ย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  อะดีระยะไกลอ่ะ ข้อหาทำร้ายบาร์เบอร์แมนอย่างนี้ต้องตัดผม พันรอบ เขียนไป time to be ALD ในเวลาหัวโล้น อยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> เฮ้ย ตายปะ อย่า ฮู้จังหวะนี้แหละ มองหน้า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  กวางข้างแล้วนะมองหน้ามองหน้า มาตัดผมกับพี่มาน้องสไปเดอร์แมนอยากมีผมเปล่า <laughs> ขอแค่มึงนั่ง <laughs> เอา มานี่มานี่ มานี่มาชอบจริงเลยหัวละโลนเนี่ย เดี๋ยวพี่จะไถมีผมเองพี่กำลังจะงอกให้นะน้อง รอแป๊บหนึ่งอาจจะใช้เวลาสักหน่อยนะครับ เฮ้ยเอ้ย ชี้ หัวโล้นอย่างนี้พี่ชอบจังเลยอ่ะมาเพิ่มผมหน่อยมา เสริมสวยหน่อยเสริมสวยหน่อย พี่ชายกำลังตัดผมให้ นั่นแหละ <laughs> มีหัวแล้วมีผมแล้วสุด สุด มันก็ได้ต่อไปอ่ะ เฮ้ยอลิสตัดผม มีตัดให้ล้นเลยอลิสสื่อ ขอดูผมยาวๆนั่นหน่อยดิ เรียวออเฟก pariwat